ข้าพระองค์จะตรึกตรองข้อบังคับของพระองค์ จะใส่ใจ ในวิถีทั้งหลายของพระองค์ ข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 24 ถึง 25 และปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 12 ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 24 และ 25 กล่าวไว้ว่า และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัยแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 12 กล่าวไว้ว่า สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลงคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้นอันหนึ่งถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันพวกเขาก็อบอุ่นแต่ถ้านอนคนเดียวจะอบอุ่นได้อย่างไร และถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนคนเดียวได้ คนสองคนย่อมต่อต้านเขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ คุณผู้ฟังที่รักคะ หนึ่งข้อที่สำคัญสำหรับผู้เชื่อคือการหนุนใจให้ความรักแก่กันและกันนะคะ พระเจ้าสร้างเราให้มีกันและกัน และเราต้องการกันและกันค่ะ พระเจ้าเรียกให้เรามาชุมนุมสามัคคีธรรมกันให้เราได้ช่วยหนุนใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อให้เรานั้นเสริมสร้างกันและกันให้เป็นพระคริสต์น้อยๆไปด้วยกัน ซึ่งบางครั้งนะคะอาจเป็นคุณเท่านั้นที่ทำได้ พระเยซูเปรียบคริสตจักรเป็นเหมือนร่างกายซึ่งมีพระเยซูเป็นศีรษะ และเราเป็นอวัยวะที่แตกต่างกันไป เราทุกคนก็สำคัญค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้เชื่อคนอื่นจะช่วยให้เราเติบโตในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ ฉันเองนะคะก็เป็นสมาชิกของกลุ่มสามัคคีธรรม เอาจริงๆนะคะบางทีฉันก็เหนื่อยและคิดไม่อยากจะเข้าไปเลย แต่ในทางกลับกันฉันตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มและคำพูดของพี่น้องผู้เชื่อเสียงหัวเราะคำพยานของพี่น้องคำอธิษฐานเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกชื่นใจ และแม้ฉันจะเข้ามาด้วยความหม่นหมอง ฉันก็จะออกไปด้วยความชื่นใจ และหลายครั้งเสียงที่มาจากพระเจ้าก็ตรัสผ่านพี่น้องในกลุ่ม ทำให้ปัญหาที่คาราคาซังอยู่ก็มีทางแก้ คุณผู้ฟังคะ เป็นแผนงานของพระเจ้าในการก่อสร้างคริสตจักรท้องถิ่นเพื่อให้เราติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น เราจะได้มีความสุขกับผลดีของการได้ให้พระพรและรับพระพรจากพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นๆค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา พระองค์เจ้าค่ะขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอดทนและให้อภัยพวกเราเสมอ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้างเราสอนเราให้รักและหนุนใจ ซึ่งกันและกัน ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงพวกเราให้บริสุทธิ์เหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ ให้เรามีหัวใจที่จดจ่อเข้าร่วมสามัคคีธรรมและนำพระวจนะคำของพระองค์มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดผล เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ